สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ปุกกี้พามากินอาหารซีฟู้ดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ออกนอกบ้านนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราก็เลยต้องสั่งมากินที่บ้านนะคะ จะมีนี่เลยค่ะ King Crab ค่ะ King Crab นะคะ ตัวเป้งๆ ใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็จะมี lobster lane ค่ะ แล้วก็จะมีกั้งวันนี้กั้งจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ตัวนะคะ กั้งข้างเคียงนี่เลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็กระเทียมโทนดอง แล้วก็ผักดอง ก็จะมีขิงดอง ขิงดองด้วยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็คือปั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบวาซาบิก็จิ้มวาซาบิค่ะ นี่เลยนะคะ King Crab ค่ะ King Crab แล้วก็ lobster lane ค่ะวันนี้คือสถานการณ์โควิดกินที่บ้านนะคะ ปลอดภัยไม่แพร่เชื้อด้วยค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ